สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun ทรี ดี รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนออาวุธ Pixel Part อาวุธที่สองตามชื่อคลิปนะครับผมโดยอาวุธที่สองก็จะเป็นแนวอาวุธสไนนะครับผมอาวุธนี้มีชื่อว่า
Wolf Rifle.
มีความประสิทธิภาพ สี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นอาวุธชนิดสไนระดับเทพยิงระยะไกล หกสิบเก้า บรรจุกระสุนเจ็ดนัดเดินเร็ว ห้าสิบห้า สามารถทำให้ศัตรูตาบอดและฆ่าศัตรูเราสามารถเดินเร็วได้ชั่วคราวนิดนึงนะครับผมจะเป็นปืนแนวดีไซน์แบบเหมือนเป็นกล่องจดหมายแล้วก็รูปเมาส์นะครับผมแล้วก็จะมีวงล้อเป็นแบบ หลากหลายสีนะครับผมแล้วก็มีแผ่นดิสนะครับผมผมก็จะนำเสนอแถมไปด้วยนะครับผมมีชื่อว่า Paper Clip นะครับผมมีความประสิทธิภาพ สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเป็นระดับเทพเดินเร็วหกสามารถเกิดใหม่ สิบห้า วินาทีโจมตีแบบมีดลอยได้และสามารถฮิวตัวเองนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแนวสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับเป็นคลิปหนีบกระดาษนั่นเองนะครับผม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมก็ตามคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผม เปี้ยงเวลาฆ่าศัตรูปุ๊บเราสามารถเดินเร็วได้ชั่วคราวนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะ ก็จะเดินเข้าสู่ปกตินะครับผมประมาณสักห้าวินาทีนะครับผม และสังเกตคือ เวลายิงปุ๊บ เสียงเหมือนกับ ถ่ายรูปซะด้วย โลโก้สุดจะเป็นใส่แผ่นดิสนั่นเองสังเกตว่าโลโก้ฝั่งขวานี้นะครับก็จะแบบ เหมือนเคยเห็นใน จี ที เอ Vice City ถ้าจำไม่ผิดนะโลโก้ปืนอันนี้ผมจำได้เลยนะถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเกม จี ที เอ ก็แบบผมจะขึ้นภาพเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นยังไง ยังเห็นเลยนะครับผมก็ ก็จะคุ้นๆตานะครับผม นี่แน่ ผมคิดว่าสังเกตว่าเงินมันขึ้นขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะแบบมันไม่เกี่ยวนะครับผมมันแค่แบบเอ่อถือปุ๊บมันก็ขึ้นหน้าจอแล้วที่สำคัญคือยิงปุ๊บสังเกตบอกกระสุนว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับผมแต่ไม่ต้องไม่ต้องกังแต่จริงๆอะถามว่ามันมันจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะดูดิ แค่แบบ มันคิดว่าแบบผมแบบเอ่อปั๊มเงินเรื่อยๆนะเหมือนในเกม จี ที เอ Vice City แต่ไม่ไม่ใช่เลยนะครับผม นี่แน่ ตอนนี้มีคนเล่นมาไหมอุ๊ย เจอธนูซะด้วย เอ๊ะถ้ารู้สึกว่าธนูมันเหมือนคุ้นๆคุ้นตานะเฮ้ยเดี๋ยวทำให้ศัตรูตาบอดด้วยอันนี้กรณีที่แบบศัตรูยังอึดถึกทนนะครับผมมันก็ทำให้ศัตรูตาบอดได้ชั่วคราวนิดนึงนะครับผม ฆ่าศัตรูปุ๊บหัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรบนบนหัวเนี่ยเห็นเห็นอะไรมันบนบนหัวผมสังเกตนะดูดิ ยิงไม่โดนอีกยิงบอดก็ได้ครับผม โอ๊ยทำไมยิงไม่พลาดบ่อยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยธนู เฮ้ยนั่นมัน headcrab นี่ว่า ครับไร ผมจำได้นี่มัน headcrab นี่แหละยิง headcrab อ๋อ headcrab มันควบคุมนี่เองมันกลายเป็นซอมบี้ อ๋อรู้แล้ว คุ้นเลย เจอ headcrab อืมอาวุธหายากซะด้วย นี่แน่ยิง headcrab <laughs> ผมผมยิง headshot ปุ๊บมันก็แบบมันก็ยิงอยู่ดีนะครับผม ผมคิดว่านะถ้าเกิดว่าผมถืออาวุธเป็นแนวแบบ crossbow เมื่อเมื่อกี้นะที่ผมเขาถืออะ ผมก็จะโดน headcrab ไปด้วยอัตโนมัตินะครับผมมันก็เป็นแบบเอฟเฟกต์นะครับผม อืมเจอปืน one shot ซะด้วย อืม เจอกับสไนกับสไน อืม เล่นแบบลุยแบบสไนล้วนๆก็โอ้โหนี่แน่เกือบไม่เห็นแล้วไงเขาเปลี่ยนปืนเฉย <laughs> ปืนปืน crossbow headcrab เปลี่ยนเป็นปืน one shot แทน ส่วนปืนใหม่ถามว่ามันรู้สึกว่ามันผมใช้ปืนไหนมันดีไหมก็ดีครับผม นี่นะ ยิงปุ๊บถ่ายรูปปั๊บ แล้วก็มีแผ่น disc ขึ้นมา ส่วนวงล้อเป็นห้าสี่น่าจะแบบเหมือนเป็นตอนแรกคิดว่าเป็นยางวงนะ เขาคิดแบบนั้น อือหือ นี่แน่โคตรสวย ถอดแผ่น disc แล้วก็ใส่หมดกับอือหือยิง one shot อัดหน้าผม แต่ไม่ต้องกองบนไปกันตอนนี้ก็ทีมเราชนะครับผม จะอ่ะไม่โดนอีกปะโถ นี่แน่ ยิงเดินถ้าเกิดว่ายิงปุ๊บ ยิงไปเดินยิงรวยปุ๊บปั๊บมันอาจจะมันจะช้านั่นไงช้าจริงๆด้วย ถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูปุ๊บแล้วเวลาซูมปุ๊บมันถามว่ามันเดินเร็วไหมมันก็เดินช้าอยู่ดีนะครับผม อืม อ่ะ อือ อือ อืม รู้สึกว่าเวลาผมจะลองให้สัตว์เลี้ยงโจมตีดีกว่าอันนี้อาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน สัตว์เลี้ยงจะเป็นเจ้าคลิปหนีบกระดาษนะครับผม กระดาษมันเป็นกระดาษเอกสารนั่นเองลอยได้ แต่ไม่รู้จะโจมตีแบบ ถามว่ามันโจมตีแบบยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูแบบสาธิตดูก่อนแต่ก่อนอื่นเลยผมลองฆ่าบอทสัก ผ่านบ่อยแล้ว เล่นปืนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยครับผมเล่นไปอัดคลิปไปปุ๊บมันก็แหลกอยู่ดีครับผม อันนี้ผมกลัวมาเยอะผมก็แหลกอยู่ดี แต่ถ้าเกิดมาน้อยไม่เป็นไรครับผมหรือเจอคนจริงๆเล่นก็อกพอได้ครับผม เดี๋ยวก่อนดีเลย จริงปุ๊บ ผมจะลองวิ่งไปหาบอทแล้วให้สัตว์เลี้ยงโจมตีว่ามันจะกัดได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันตีไวแรงเมื่อไหร่ปุ๊บก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผมอันนี้ผมอัปเกรดเลเวลหกสิบห้านะครับผม อันนี้เป็นการสาธิตดูว่าถ้าเกิดว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ปุ๊บแล้วเวลาโจมตีมันจะเป็นยังไงคือหลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้เลยว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่ผมกำลังถือใช้อยู่ตอนเนี้ยมันมันจะคุ้มหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจะลองสาธิตให้ดูเลย ไหนดูดิไหนไหน อ่าตีมัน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  เดี๋ยวผมจะสวมแหวนก่อนให้มันอึดขึ้นในระหว่างที่มันตีก่อน ส่วนสัตว์ความสามารถของสัตว์เลี้ยงปุ๊บมันสามารถแบบ regeneration ตัวเองก็คือ heal ตัวเองนั่นเองนะครับผมดูสังเกตเลือดสัตว์เลี้ยงมันเพิ่มขึ้นนิดเดียวอัตโนมัตินะ ดูสิว่ามันขึ้นเปล่าเอ้ยขึ้นจริงจริงด้วยอือหือเอาสัตว์เลี้ยงตายอีกปะโท ยิงฆ่าสัตว์เลี้ยงอีกอืม นี่แน่แขนแขนยิงสัตว์เลี้ยงตาย แต่มันก็จะ respawn สิบห้าวินาทีนะครับผม แล้วก็จะกลับมาใหม่ปกติโอเคให้โจมตีไป เออ เออคลิปนี้ก็ได้กัดดีครับ ดึงทีขอดูว่ามันกี่ทีวะเนี่ย อืมมันแย่งคิวปะโท ก็จะให้สัตว์เลี้ยงโจมตีสักหน่อยแต่บอทนี่ ถ้าเกิดคนอื่นเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องแปลกใจครับผม อดแน่นอนแต่อันนี้แค่แบบเป็นการสาธิตให้บอทโจมตีว่าแบบมันโจมตีกี่ทีนะ โอเคสวมแหวนแป๊บ กัดมันเลยครับกัดมันเลยครับเฮ้ยกิฟมีกระดาษทำงานหน่อยครับ หายไปไหนนะวาร์ปหายไปไหนน่าจะอยู่ที่ผมนั่นแหละ มัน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 ช้านะครับผมโอ้โห อืมกัดมาดิกัดมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลิปไอ้ไอ้กระดาษลอยได้กัด โอเค ได้จริงด้วย เออ คอยยังชั่วกว่าจะโดนไม่รู้โดนกี่ทีไหมเนี่ย ผมผมลืมนั้นนะ เดี๋ยวไว้นอกรอบให้ดูก่อน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เขาเล่นปืนเลเวลหนึ่ง <laughs> เกินไป เออ <laughs> เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เล่นปืนเลเวลหนึ่ง กับเลเวลปืนหกห้าโอ้โหแล้วเขาใจ skin นี่เดี๋ยวเอาปาบอดอีกเรียบร้อยนี่ยิงคืนบ้างอะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วก็ทำไมมัน <laughs> มาผิดที่ผิดทางวะเนี่ยเอ้ย เอออ่ะอ่ะเอาเว้ยเล่นปืนเลเวลหนึ่งอีก โอ้โหแต่มันยิงเลื่อนเมาส์ยาก เล่นปืนเลเวลหนึ่งเจอ เจอคนโปโป ครับผม นี่นะอือตาบอดตา เออ โอ้โห แบบนี่นะเออคอยอย่างชัว เออ อย่างน้อยก็เออเออเอออะไรครับไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ โอเคถือว่าพอใช้ได้เลยครับผมถามว่ามันเล่นทิวแค่สปาได้ไหมลองสาธิตผมจะลองสาธิตครับผม โอเค ก่อนดีเลยนี่ไหน headshot กันเลย ทีเดียว อืมแบบแคบโอ้โหมากันเยอะโอ้โห มากันเยอะเท่าไหร่ เออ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 ปืนทะลุปืนทะลุผ่านกำแพงอีก ยิงหายนี่ไงหายตัวแน่เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบครับผม headshot กันเลยทีเดียวถอดแผ่นดินแล้วก็ใส่กลับให้พึ่งขายไว้เนี่ยผมผมไม่รู้ว่าพึ่งพึ่งฟงคำ นี่นะ ผมนี่เสียงพึ่งมันมีโซนพื้นแหละ ค่าศัตรูปุ๊บเราวิ่งเร็วห้าวินาที อืม อ๋อเล่นสไนกับสไนซะด้วย อืมเอาเครื่องรูดฝุ่น พุ่งซะเลยขี้เกียจใช้ กับดัก เออ หายตัวไปด้วยแล้วยิง เออเออ เออตาบอดติดสถานะตาบอดแล้วก็โดนถูกคิวไปแล้วเก็บเกาะมาพึ่งใครวะเนี่ยหนีพึ่งก่อน เออเออพึ่งมันนี่หว่าไม่ใช่พึ่งเราแล้ว นั่นไง มาแล้วที่มา อืม เอาพึ่งทีมเรานี่เอง <laughs> นึกว่าทีมตรงข้ามผมก็ระทึกไป เออ นี่แน่อืมถามว่ามันสลับปืนมันก็ดีเลยไหมมันก็ไม่ดีเลยนะ ผมลองเอาแค่ปืนระเบิดก็พอผมถนัดปืนระเบิดที่สุดแล้ว <laughs> ผมจะลองปืนระเบิดก่อนแล้วก็คู่กับสไน มันก็ไม่ดีเลยครับผม แล้วแต่คุณผู้ชมถนัดนะครับผมผมถนัดสองแบบแล้วกันไม่ว่าจะมีทั้งมีปืนปืนลูกซองปืนระเบิดกับสไนแค่เนี้ยผมถนัดแค่นี้นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับผม เล่นปืนเล่นปืนบางปืนก็ งี้ครับผม เอามีคนเชิญอีกเออผมไม่ว่างครับผม เออ อ่า อืมพุ่งจรวดพุ่งมา ปืนระเบิดหน่อยเออยิงสัตว์ยิงสัตว์หน่อย อืมเกะกะ อย่างนี้เกะกะ อืม มา ลองใหม่ลองใหม่ อ่า ยิงแบบประชิดตัว อืมตาบอดแป๊บนึงปืนระเบิดก็ตาบอดปืนสไนก็ตาบอดด้วยกันเออก็คอมโบนั่นนะครับผม พุ่งออกไปสวมแหวนก่อน อืม เปี้ยง double kill เออนี่แน่นี่แน่ triple kill แล้วก็โดนสวนจากด้านหลังอีก อืมรู้สึกแต้มตอนนี้มันเริ่มแบบสูสีกันแล้วนะครับผม เออ มีแต่ทีมแบบผมเก่งๆคนเดียวมั้ง ผมก็ไม่ดูดิ มีแต่ผมคนเดียวอ่ะ <laughs> อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มี คนที่เชิญเมื่อกี้นี่นา คนในแคนนั่นเองครับผมชื่อเจมส์ก็ทักทายหน่อยละกันฮะเฮ้ยเจมส์อันนี้ก็มีเวลาว่างหน่อย <laughs> เดี๋ยวเรากำลังรีวิวครับผม สวมแว่นแป๊บหนึ่ง โอ้ยแหลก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  อ้าวแหลกมาเยอะแหลกครับ อันนี้อย่ามาเยอะแหลกโอ๊ยติดติดติด โอเค โอ๊ย เออ นั่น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  โอ้โห เออเดียวเดียวโอ้ยไปกันมันตอนห้าลังสีไม่รู้ระเบิดนิวเคลียร์ใคร ปืนระเบิดก่อนขอขอใช้ระเบิดปืนก่อนระเบิดก่อนนี่ไงเออสลับปืนหน่อยโอเคครับนี่ครับผม ความถนัดต่างกันก็แบบพอเล่นได้ครับผมถือกันสปาแบบ แบบฉบับผมเอง <laughs> จริงๆมันสามารถเล่นปืนอื่นได้นะแต่ไว้วันหลังค่อยเล่นตามสไตล์ผมแล้วกันนะครับผมโอเคก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าปืนสไนที่ผมใช้ปืนนี้เนี่ยก็ ก็คิดเห็นยังไงก็บอกนะครับผม โอเคครับก็จบกันแล้วครับสำหรับรีวิวปืนสไน โอโอ Rifle นะครับผมก็หวังว่าน่าจะดูแบบแนะนำนะครับผมก็ผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคิดเห็นอย่างไรอยากจะดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปมาผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวนะครับ สวัสดีครับ